เฮ้ย นี่มันควันอะไรเนี่ย ฮะ อย่าบอกนะ แม่ นี่แม่ทำบ้าอะไรอย่างเนี่ย เฮ้ยไม่คุยกับฉัน ฮะ เตารีด
แม่ขอโทษแม่ไม่รู้
ไม่รู้บ้าไม่รู้บออะไรอะแม่ ตอนหยิบมาแม่ไม่เห็นหรอว่ามันคือเตารีดอะไออาการสมองเสื่อมของแม่มันกำเริบอีกแล้วใช่ไหม
แม่ขอโทษ
ขอโทษขอโทษขอโทษแม่รู้ไหมว่าเตารีดกับไมโครเวฟมันราคาเท่าไหร่อาการแม่ชักจะกำเริบมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ
นะยาที่แกฉันหามาให้อะ
ขอบคุณนะพี่
ว่าแต่แกจะเอายาที่ทำอะไรวะ
ช่วงนี้ฉันเป็นโรคนอนไม่หลับน่ะเลยอยากหายาแรงๆมาไว้กินซะหน่อย
ยังไงก็ระวังระวังหน่อยแล้วกันยาตัวนี้มันแรงมาก ดูเผินๆน่ะอาจจะแค่เหมือนยานอนหลับธรรมดา ยังไงก็ใช้เฉพาะที่จำเป็นแล้วกันวันละเม็ดก็พอ
แล้วถ้าฉันกินมากกว่า1 เม็ดล่ะ
เฮ้ยไม่ได้เลยนะอย่าเชียวนะ ยาตัวนี้มันอันตรายมันแรงมาก ถ้าแกใช้เกินวันละ1 เม็ดเนี่ย มันส่งผลกระทบต่อสมองเลยทำให้สมองเสื่อมได้เลยนะ
ขอบคุณนะพี่
อืม
แม่แม่อย่าเพิ่งนอนกินยาก่อน
ยาอะไร
ยาบำรุงน่ะ อ่ะ
ต้อง3 เม็ดเลยเหรอ
ใช่จ้ะจะได้บำรุงสมองแม่ให้หายไวๆไงกินเถอะจ้ะแม่ ต่อไปเนี้ยฉันจะเอายามาให้แม่กินวันละ3 เม็ดก่อนนอนทุกวันเลยนะ
จ้ะจ้ะ
ฮัลโหลบี
พี่ฟิล์มแม่พี่เอาอีกแล้วนะคราวนี้ถึงกับเผาบ้านเลยนะพี่
อะไรนะนี่อาการแม่กำเริบอีกแล้วเหรอ
ก็ใช่นะสิพี่รีบกลับบ้านมาจัดการด่วนเลยนะ
โอเคได้งั้นเดี๋ยวพี่เคลียร์งานแล้วพี่รีบกลับไปตอนนี้แหละ
ค่ะ
แม่ บี เกิดอะไรขึ้นน่ะ
ก็ดูเองแล้วกันค่ะเนี่ยผลงานแม่ของพี่
โอ้ แม่
ฟิล์มแม่ขอโทษแม่ไม่ได้ตั้งใจ
พี่ฟิล์มฉันพูดตรงๆนะ อาการแม่พี่เกินเยียวยาแล้วนะพี่ฉันว่าพี่ส่งแม่ไปโรงพยาบาลจิตเวชเถอะ
จิตเวชเลยเหรอ บี นี่ ถึงแม่พี่จะเป็นแบบนี้นะ แต่แม่พี่ไม่ได้บ้านะ
ไม่ได้บ้าแล้วคนปกติที่ไหนเขาเอาเตารีดใส่ในไมโครเวฟกันล่ะคะ
ก็
ที่บีบอกอ่ะเพราะบีหวังดีนะคะ ส่งแม่พี่ไปโรงพยาบาลให้หมอเขาดูแลเถอะค่ะ เราสองคนน่ะดูแลแม่พี่ไม่ไหวหรอก อาการกำเริบขนาดเนี้ยมีแต่จะเป็นภาระเปล่าๆ
แต่ถึงยังไงอ่ะ พี่ก็ขอดูแลแม่ด้วยตัวเองให้มันถึงที่สุดก่อนได้ไหม แล้ว ถ้าแม่ยังไม่หาย ค่อยว่ากันอีกที
โอ้ย พี่มันดื้อด้านจริงๆ ตามใจพี่แล้วกัน แล้วถ้าเกิดวันไหนแม่พี่อาการกำเริบลุกขึ้นมาเผาบ้านอีกอ่ะก็อย่าหาว่าบีไม่เตือนละกัน
อ๋อแม่ครับอย่าคิดมากนะครับ
ชาตินี้แม่คงไม่หายแล้วแหละ จริงอย่างที่เมียแกพูด วันวันหนึ่งแม่ก็สร้างแต่ปัญหาแม่ขอโทษนะลูก
ยังไงแม่ก็ต้องหายครับ อ่ะนี่ผมสั่งยาบำรุงจากเมืองนอกมาฝาก เนี่ยเขามาส่งวันนี้แหละ
โอ้ย ยาบำรุงอีกแล้วเหรอ ขนาดเมียแกเอามาให้แม่กินทุกคืนทุกคืนแม่ยังไม่หายเลย มีแต่อาการหนักขึ้นเรื่อยๆ
ยาบำรุง ยาอะไรครับแม่ ทำไมผมไม่เห็นรู้เรื่องเลย
บีเขาบอกว่าเป็นยาบำรุง เขาเอามาให้แม่กินทุกคืน คืนละ3 เม็ด ก่อนนอนนะจ๊ะ
ยาอะไรทำไมต้องกินทั้ง3 เม็ดเลยเหรอ
สงสัยบีเขาลืมบอกฟิล์มอ่ะ เห็นฟิล์มยุ่งยุ่งงานอยู่อ่ะ
แม่จ๋ากินยาก่อนนะอ่ะ
จ้ะ
อ่ะแม่กินซะ ฉันไปนอนก่อนนะจ๊ะ
จ้ะ
แม่ครับ ช่วงนี้ผมอยากให้แม่งดกินยาที่บีเขาให้ก่อนนะครับ ผมสังหรณ์แปลก
หมายความว่ายังไงเหรอลูก
ๆผมก็ไม่รู้ครับแต่ว่าช่วยทำตามที่บอกก่อนนะครับ อ๋อแล้วก็ อย่าให้บีเขารู้เด็ดขาดนะครับ เป็นไงมั่งหมอ สรุปไอ้ขวดยานี่มันคืออะไรอะ
มันก็คือยานอนหลับนี่แหละแต่ตัวเนี้ยมันจะแรงกว่าถ้าใช้ในปริมาณที่มากๆเนี่ยนะ สมองอาจจะหยุดทำงานก็ได้ แล้วก็ห้ามกินเกินวันละ1 เม็ด
นี่ถามในฐานะเพื่อนกันนะ สรุปถ้ากินทุกวันวันละ3 เม็ดเนี่ยมันจะส่งผลดีหรือร้ายวะ
เฮ้ยฟิล์มห้ามเลยนะเว้ยแบบนี้มันคือฆ่าตัวตายชัดๆเลยนะเว้ย
มันร้ายแรงขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ก็ไอยาตัวเนี้ยมันทำให้สมองเสื่อมถ้าใช้ในปริมาณที่มากๆเนี่ยสมองอาจจะหยุดทำงานก็ได้ แล้วแกคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นวะ
ป้า สมองเสื่อมเลยเหรอ งั้นที่แม่ฉันเป็นอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะไอ้ยาบ้านี่ใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ย แกพูดอะไรของแกวะเนี่ย เฮ้ยอย่าบอกนะว่าแกเอายาตัวนี้ให้แม่แกกินน่ะ
ไม่ได้ให้แม่กินแต่ใช่มีคนจงใจเอายานี่ให้แม่ฉันกิน
เฮ้ยแบบนี้เนี่ยนะมันฆาตกรรมทางอ้อมชัดๆเลยนะเว้ย
ที่แท้ ก็เป็นฝีมือเธอ ยายบี คนนี้ครับคุณตำรวจจับเลยครับ
เดี๋ยวพี่ฟิล์มตำรวจมาได้ยังไงอะ
คุณครับ ขอเชิญตัวคุณไปโรงพักกับเราด้วยนะครับ คุณถูกจับข้อหาทำร้ายร่างกายและจิตใจผู้อื่น
เดี๋ยวนะฉันไปทำร้ายร่างกายใครตอนไหน
ตอนไหนเหรอ ก็ตอนนี้ไง ตอนที่เธอเอายานี่มาวางให้แม่ฉันกินไงรู้อะไรไหมมันอันตรายแค่ไหน มันส่งผลเสียต่อร่างกายและการควบคุมตัวเองโดยตรงเลยนะ
จริงเหรอบี นี่เธอเอายาอันตรายให้แม่กินจริงๆเหรอ
พี่ฟิล์มรู้ได้ยังไงอะ
ก็พี่เอายาไปตรวจไงโชคดีนะเพื่อนที่เป็นหมอ ถึงได้รู้ว่าเราเอายาอันตรายแบบนี้มาให้แม่กินทุกวันและกินเกินปริมาณทุกวันด้วย บี นี่แม่พี่นะเธอทำได้ยังไงอ่ะเธอจะมีความเป็นคนอยู่หรือเปล่าทำไมทำกับแม่พี่ได้ลงคอแบบนี้
พี่ฟิล์มฉันขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจทำร้ายแม่พี่เลยนะฉันก็แค่อยากให้แม่พี่สมองเสื่อมเพื่อที่จะได้หาข้ออ้างให้พี่เอาแม่ไปไว้ที่โรงพยาบาลเพราะว่าฉันไม่อยากดูแลแม่พี่ก็แค่นั้นเองอะ
ผิดแล้วล่ะครับ การวางยาเนี่ยเป็นการทำร้ายร่างกายผู้อื่น ซึ่งทำให้ผู้อื่นสูญเสียการควบคุมตนเอง เป็นความผิดอาญาตามมาตรา 295 และตามมาตรา 339 ครับ
บี แม่ใคร คนนั้นก็รักนะบี สิ่งที่เธอทำกับแม่แบบเนี้ย มันมากเกินกว่าที่ฉันจะให้อภัยเธอได้ ฉันไม่น่าหลงว่าเธอมาเป็นเมียเลย
พี่ฟิล์มบีไม่ได้ตั้งใจนะพี่ขอโทษ อย่าแจ้งความจับบีเลยนะ
เอาตัวไปเลยครับคุณตำรวจ
พี่ฟิล์มบีขอโทษ
คุณครับ กรุณาให้ความร่วมมือกับตำรวจด้วยครับ
นั่งก่อนครับแม่ แม่ ผมขอโทษนะครับแม่ ที่ผมพา ฆาตกรเข้าบ้าน แล้วก็ มาทำร้ายแม่โดยไม่รู้ตัว
ช่างเถอะลูก ตอนนี้คนผิดก็ได้รับโทษไปแล้ว ไม่เป็นไรนะ ตอนนี้แม่ก็ไม่เป็นอะไรแล้ว
ว่าแล้วเชียว
คุณผู้ชายคะ ฉันทำความสะอาดห้องเสร็จแล้วนะคะ
อ๋อขอบใจมาก
ถ้างั้นฉันขอไปทำความสะอาดห้องอื่นก่อนนะคะ
ผู้จัดการ มาเจอผมที่ห้องหน่อย ไม่ไหวเลยนะ คุณรับคุณแบบนี้มาทำงานที่โรงแรมผมได้ไง
ฉันขอโทษนะคะท่านประธาน
ดีนะที่ผมวางแผนทดสอบความซื่อสัตย์ของแม่บ้านคนนั้นก่อน ถ้าไม่อย่างนั้นน่ะ เขาคงจะขโมยของแขกที่มาพักในโรงแรมผมจนหมด
ต้องขอโทษท่านประธานอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวฉันจะไปรีบไล่แม่บ้านคนนั้นออกเลยค่ะ
คราวหน้าคราวหลัง คุณเนี่ยต้องดูให้ดีๆก่อนที่จะรับเขาเข้ามาทำงาน
ค่ะท่านประธาน ฉันพลาดเองค่ะ ตอนที่มาสมัครเนี่ย ฉันไม่ทันดูให้ดีก่อน ฉันก็เห็นว่าตอนที่มาสมัครเป็นคนไม่น่าจะมีพิษมีภัยอะไร แถมยังมาสมัครกับลูกสาวที่ตาบอดอีกด้วยนะคะ ฉันสงสารก็เลยรับเข้าทำงานโดยที่ยังไม่เช็คประวัติค่ะ แต่ไม่คิดเลยอะว่าจะเป็นคนที่ขี้ขโมยแบบนี้
ลูกสาวตาบอด
ใช่ค่ะป้าดาแกพาลูกสาวที่ตาบอดมาทำงานด้วย เห็นแกบอกว่าหาเงินเพื่อไปจ่ายค่าผ่าตัดตาให้ลูกสาวแกนะคะ
แล้วตอนนี้แม่บ้านกับลูกสาวของเขาอยู่ที่ไหน คุณช่วยพาผมไปที
ได้ค่ะ น่าจะพักเที่ยงอยู่ค่ะท่านประธาน งั้นเดี๋ยวรบกวนท่านประธานตามฉันมานะคะ
อ่ะกินลูก กินเยอะๆนะลูก
แม่ แม่มัวแต่ป้อนข้าวหนู แม่กินเองบ้างเถอะจ้ะ จะได้มีแรงกลับไปทำงาน
ไม่เป็นไรหรอกลูก เดี๋ยวลูกกินอิ่มแล้วแม่ค่อยกินทีหลังก็ได้
เพราะหนูแท้ๆ แม่ต้องมาลำบากแบบนี้ ถ้าหนูมองเห็นเหมือนคนอื่นเขา จะได้ไม่มาเป็นภาระของแม่
พูดอะไรแบบนั้น ลูกเป็นลูกของแม่นะ ภาระอะไรกัน อีกอย่างหนึ่ง เดี๋ยวลูกผ่าตัดตา ก็กลับมามองเห็นเป็นปกติแล้ว
หมอบอกว่า ถ้าหนูไม่ผ่าตัดภายใน2 เดือน หนูจะไม่สามารถกลับมามองเห็นได้อีกนะแม่ แล้วแม่จะไปหาเงินที่ไหนมาทัน
ทันลูก ทันสิลูก วันนี้แม่เก็บเงินได้ต้องหลายหมื่นนะลูก
แม่ แม่ไปเอาเงินที่ไหนมาเยอะแยะเนี่ย
เออ
แม่
คือ
แม่ แม่เอาเงินไปคืนเขาเถอะนะจ๊ะ เงินเยอะขนาดนี้ เจ้าของต้องเดือดร้อนมากแน่ๆ
มิน แต่เราก็ต้องใช้เงินเหมือนกันนะลูก แม่ไม่อยากจะทำผิดแบบนี้เลย ถ้าแม่หาเงินผ่าตัดตาลูกไม่ทัน ลูกก็ต้องตาบอดตลอดชีวิต แล้วแม่จะทำยังไง
แม่ หนูไม่อยากให้แม่ทำผิดนี่จ๊ะ ถ้าแม่ถูกตำรวจจับขึ้นมา หนูจะทำยังไง
คนเป็นแม่ ทำได้ทุกอย่างแล้วลูก มิน ถ้าแม่มีทางเลือก แม่คงไม่เลือกทางนี้ ถ้าแม่แลกดวงตากับลูกได้ แม่ก็จะทำ
แม่เอาเงินไปคืนเขาเถอะนะจ๊ะ หนูยอมตาบอดดีกว่าให้แม่ทำผิด นะจ๊ะแม่
ฟ้าตามผมมาหน่อย ฟ้าคุณเป็นอะไร
อ๋อ พอดีฝุ่นน่าจะเข้าตาค่ะท่านประธาน ท่านประธานไม่ต้องห่วงนะคะ หลังจากที่ฉันเลิกงาน ฉันจะไปคุยกับป้าดาเรื่องที่ป้าดาโดนไล่ออกค่ะ แต่ฉันขออะไรสักอย่างได้ไหมคะ
มีอะไรเหรอ
ท่านประธานอย่าแจ้งจับป้าดาเลยนะคะ ฉันสงสารป้าดา ถ้าเกิดว่าป้าดาติดคุก ใครจะคอยมาดูแลลูกสาวแทนป้าดาล่ะคะ แค่ไล่ป้าดาออก แล้วก็ให้ป้าดาเอาเงินมาคืนแค่นั้นพอนะคะท่านประธาน
พอผมมาเห็นอีกด้านของแม่บ้านคนนี้ ผมเองก็พูดไม่ออกเหมือนกัน ป้าดาพูดก็จริงเหมือนกันนะ คุณเป็นแม่เนี่ย ยอมทำทุกอย่างก็เพื่อลูก ไม่ว่ามันจะเป็นสิ่งที่ผิด แต่ถ้าเลือกได้เขาคงไม่ทำแบบนี้หรอก
แสดงว่า ท่านประธานจะไม่เอาเรื่องป้าดาแล้วใช่ไหมคะ
คุณฟังผมนะผู้จัดการ ผมจะทำเป็นหลับหูหลับตาไม่รู้เรื่องในสิ่งที่ป้าดาวเงินไป เพราะเงินแค่นี้ มันไม่ได้มากมายอะไรเลยสำหรับผม แต่มันสำคัญมากสำหรับป้าดาและก็ลูกสาวเขา
หมายความว่าไงคะท่านประธาน
ก็คุณไม่ต้องไล่ป้าดาเขาออก แล้วคุณก็ทำเป็นไม่รู้เรื่อง แล้วก็ไม่รู้เรื่องของในวันนี้เลย
ท่านประธานคะทำแบบนี้จะดีเหรอคะ
คุณก็ได้ยินนะว่าลูกสาวของเขากำลังจะตาบอดถาวร ชีวิตของเขาเนี่ยน่าสงสารมาก นะ ผมเนี่ยจะใจร้ายพอที่จะทำเขาได้ไง
แล้วถ้าเกิดป้าดาขโมยเงินอีกล่ะคะ
ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าป้าดาเนี่ยเขาจะเลือกเป็นขโมยอีกหรือเปล่า
คุณคะ
มีอะไรหรือเปล่าครับ เมื่อเช้านี้ป้าดาทำความสะอาดไปแล้วนี่
เออคือว่า ฉันเอาเงินมาคืนค่ะ ฉันขอโทษ เมื่อเช้าฉันมาทำความสะอาด แล้วฉันเห็นเงินนี่ ฉันก็ขโมยเอาไป ฉันรู้ว่ามันผิด ถ้าหากว่าคุณจะแจ้งผู้จัดการให้ไล่ฉันออก ฉันก็ยอมรับค่ะ
เงินอะไรกันป้าดา ผมจำไม่ได้เลยว่าเป็นเงินของผมป้าดานี่จำผิดมั้ง
เออ ไม่ใช่นะคะ ฉันขโมยไปแจกเตียงนอนของคุณจริงๆค่ะ
ผมบอกว่าไม่ใช่เงินของผมไงถ้าป้าดาเก็บได้เนี่ยก็เก็บเอาไว้เถอะ
เป็นไปได้ไง ฉันขโมยมันมากับมือ ฉันจำได้นะว่าเงินเนี่ยมันเป็นเงินของใคร
นี่ป้าดา เลิกว่าตัวเองเป็นขโมยได้แล้ว เดี๋ยวแขกในโรงแรมเนี่ยก็ตื่นตระหนกกันหมด เดี๋ยวก็จะหาว่าแม่บ้านที่นี่เป็นขโมย
ก็ฉันทำจริงๆนี่คะ
ถ้าเงินเนี่ยมีเจ้าของจริงอะป่านนี้เขาก็คงต้องออกมาเอะอะโวยวายแล้ว แต่เนี่ยไม่มีเลยป้าดาเก็บเอาไว้เถอะ
ตอนแรกฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน แต่ตอนนี้ฉันเปลี่ยนใจแล้ว ฉันอยากทำความดีเพื่อลูกบ้าง เพื่อความดีจะช่วยให้ลูกฉันกลับมามองเห็นอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ท่านประธานคะ นี่เกิดอะไรขึ้นคะ
ฮะ ท่านประธาน คุณคือ
ใช่ค่ะ คนนี้แหละ เป็นท่านประธาน เป็นเจ้าของโรงแรมนี้ค่ะป้า
ท่านประธานคะ ฉันขอโทษที่ฉันทำเรื่องไม่ดีลงไป คุณจะเอาเรื่องฉันยังไงก็ได้ ฉันยอมรับผิดทุกอย่างค่ะ
ป้าดารู้ไหม สิ่งที่ประทับใจกว่าการเป็นคนดีก็คือการที่ป้าดายอมรับผิดแล้วก็กลับตัวกลับใจก่อนที่มันจะสาย ผมเนี่ยประทับใจตัวป้าดามากนะ ที่ป้าดาเนี่ยกล้ายอมรับผิดแล้วก็กลับตัวกลับใจได้
หมายความว่ายังไง คุณรู้เหรอว่าฉันขโมยเงินไป
รู้สิ ก็ชัดนี่แหละ เป็นคุณวางแผนทดสอบความซื่อสัตย์ ของแม่บ้านทุกคนที่นี่เอง
ใช่ค่ะ ตอนแรกเนี่ยท่านประธานจะเอาโทษป้าดาด้วยนะคะ แล้วก็จะไล่ป้าดาออกด้วย แต่พอพวกเราเนี่ยตามไปเห็นตอนที่ป้าดานั่งกินข้าว แล้วก็คุยกับลูกสาวป้าดา ท่านประธานก็เลยเปลี่ยนใจนะคะ
ผมอึ้งมากนะที่รู้ว่าป้าดาเนี่ยขโมยเงินไปเพราะอะไร แต่สิ่งที่ทำให้ผมอึ้งไปมากกว่าเดิมก็คือ ป้าดาเนี่ยเอาเงินมาคืนแล้วก็สารภาพผิดกับผม
เออคือว่า
ป้าดาไม่ต้องพูดอะไรแล้ว ผมได้ยินแล้วเข้าใจทุกอย่าง แค่ป้าดารู้ว่าตัวเองผิด แล้วก็กลับตัวกลับใจเนี่ย ป้าดาก็สมควรที่จะได้รับโอกาส ป้าดาเก็บเงินเอาไว้นะเอาไว้ผ่าตัดตาให้ลูกสาวป้าดาเถอะ
จริงเหรอคะท่านประธาน
จริงสิ ถ้าป้าดาเนี่ยสัญญาว่าจะเป็นพนักงานที่ดีแล้วก็ซื่อสัตย์ ถ้าขาดเหลืออะไร ผมก็จะหาทางช่วยดู
โอ้ย ไม่อยากจะเชื่อเลย นี่ลูกสาวฉันมีโอกาสได้ผ่าตัดแล้วเหรอเนี่ย ขอบคุณมากนะคะท่านประธานขอบคุณจริงๆค่ะ